ขอบคุณเว็บดีดีดอทมี แหล่งความรู้ทุกสาขาวิชา ห้องเรียนออนไลน์ และร้านหนังสือ
มาดูรายละเอียดโรงบินกันต่อนะครับพอดีมีการถามเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็รายละเอียด จุกจิกบางอย่างผมก็ ไม่ได้บอกไว้นะครับ ก็เลยมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ อันนี้โรงบินเรานะครับก็จะแบ่งออกเป็น สามบล็อกนะครับบล็อกนี้ก็จะใส่พวก ตัว ที่มันเป็นดักแด้นะครับ ตรงนี้ที่เป็นดักแด้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดล่อนะครับ ชั้นนี้นะครับก็จะเป็นถาดล่อ อันนี้เป็นแอปปิดเปิดน้ำผ่านมือถือนะครับ ของที่สวนเรานะครับ ก็ สไลด์นะครับใช้งานสะดวกดีนะครับ ทีนี้ในคอร์สเรียนของเรานะครับ ก็จะมีเนื้อหามีคลิป อยู่ประมาณเกือบๆ80 เรื่องบวกลบนะครับ ก็คือมีการปรับปรุงเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหมวด A ก็คืองานระบบ network นะครับก็จะมีพวกเราเตอร์แอป แล้วก็กล่องควบคุมไฟต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีปรับปรุงเนื้อหาใหม่นะครับ ก็จะมีกล่อง อัตโนมัติรุ่นใหม่เข้ามานะครับ ก็เพิ่มเนื้อหา ตัวนี้ก็เป็น digital timer ก็คือไม่ต้องใช้ Wi-Fi นะครับ ต่อมาก็คือการออกแบบแล้วก็วางแผนนะครับ คือเป็นเรื่องของการตีความหน้างาน ต่อมาก็คือภาคปฏิบัติ พอเราออกแบบเสร็จแล้ว เราจะไปติดตั้งปั๊บเนี่ย ปั๊มใส่เกลียวนอกเกลียวในอะไรยังไงนะครับ ท่อ PE PVC เราก็ไม่ยากทากาวสวมเข้าไปนะแต่ PE ข้อต่อก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ต่อมาคือพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ พวกเวนจูรี่หัวกรองอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือจะเป็นเนื้อหาที่เฉพาะใครที่ไม่มีพื้นฐานงานประปาก็แบบไม่คุ้นเคยกับอุปกรณ์เสริมเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็น e-book นะครับ ใครที่ชอบอ่านนะครับ หรือว่าทำตามขั้นตอน step 1 2 3 4อะไรเงี้ยดู e-book ก็จะง่าย อันนี้เป็นระบบอัตโนมัติหัวข้อนี้นะครับ ก็ในวงจรโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็จะมีในตู้ควบคุมโซลาร์เซลล์ก็จะมีตัว สำหรับต่อลูกลอย เราใช้ตัวที่ต่อลูกลอยตัวนั้นนะครับ มาในการตัดต่อการทำงานของปั๊มนะครับ นี่ก็ตอบปัญหาหน้างานนะครับ บางทีมีลูกศิษย์ถามมาผมก็ตอบแล้วก็อัดคลิปส่งไปนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคพิเศษจากหน้างานต่างๆนะครับ คือระบบงานน้ำเนี่ยผมทำมานะครับหลายปี แล้วแต่ละที่คือไม่เหมือนกันเลยนะครับ มีสูงมีต่ำพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยม เป็นป้าน เป็นคางหมู เป็นนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่เหมือนกันเลยสุดท้ายก็คือการประกอบตู้ควบคุมอย่างง่ายนะครับ นี่ก็เป็นคอร์สเรียนระบบน้ำนะครับ เรียนแล้วทำเองได้ไหมทำเองได้แน่นอนนะครับ ส่วนราคาขายก็จะมี 1,500 กับ 3,500 นะครับ 3,500 ก็จะมีตัวที่เป็นเจาะลึกโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่พวกดักแด้นะข้างล่างนี่ ไอ้ที่ติดเทปๆเนี่ยคือไก่มันมาจิกนะ พอรู้ว่ามันบินเนี่ยมันจิกนะครับ บล็อก1ใส่ดักแด้บล็อก2เป็นถาดล่อแล้วก็ช่วงที่3นะครับตรงนี้ผมทำเป็นประตูไว้แต่ว่าไม่ได้กั้นนะครับก็จะโล่งขึ้นไปเลยฮะ บล็อกที่3ก็จะเป็นตัวโซนบินครับซึ่งโซนบินก็จะมีระบบน้ำมาอยู่นะฮะ ทีนี้ ไอตัว ที่มันเป็นใส่ดักแด้ตรงนี้ผมใช้ตัวพลาสติกปูบ่อนะครับ พลาสติกปูบ่อที่แบบ ทำบ่อปลาอะไรพวกนั้นก็100 กว่าบาทนะ139นะครับ ผมซื้อก็ใช้ได้เยอะอยู่นะครับก็ค่อนข้างเหนียวอยู่นะครับเหนียวบางทีผม เอาถาดเอาอะไรไปโดนมันก็ มันยืดได้นะเว้นแต่ว่าเป็นของแหลมคมจริงๆนะครับ ก็ทนดีอยู่นะครับ ที่ผมใช้เป็นแบบนี้เพราะว่าจะบังคับให้มันนะ ให้มันบินขึ้นนะครับก็คือให้มันมืดนะครับในห้องเนี่ย ถ้ามันเป็นตาข่ายแบบทั้งหมดนะครับมันจะไม่บินขึ้นนะครับธรรมชาติของมันก็นึกถึงแมลงเม่าอะไรพวกนั้นนะครับมันบินเข้าหาแสงอีกแล้วนะครับ ก็เลยข้างล่างเนี่ยก็เลยเป็นห้องทึบนะครับทีนี้พอเป็นห้องทึบเนี่ยผมทำเป็น2ตู้นะฮะ ตรงนี้น่าจะพอเห็นอยู่นะฮะ งั้นเป็น2ตู้นะฮะ เป็น2ตู้อันนี้เป็นตู้หนึ่งครับแล้วก็อันนี้เป็นตู้หนึ่ง
คอร์สเรียนเรื่องหนอน BSF หนอนอาหารสัตว์นะครับ เลี้ยงเพื่อลดต้นทุนนะครับ ราคาขายก็ไม่แพงนะครับ แค่ 50 บาท ดูได้ทั้งอีบุ๊กแล้วก็คลิปด้วยนะครับ เนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีคำอธิบายอยู่ในเว็บ dd.me นะครับทีนี้มาดูหัวข้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีบุ๊กกับวิดีโอคลิปนะครับตรงนี้ เรามาดูในส่วนของอีบุ๊กก่อนนะครับ หัวข้อก็จะมีคุ้มไหมที่จะเลี้ยงนะครับ หัวข้อแรก หัวข้อที่ 2 ก็วงจรของหนอน BSF นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มีเกลื่อนอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะมีเนื้อหาบางเรื่องที่มันเป็นแบบ โน้ตฮาวเป็นความคิดเป็นประสบการณ์เฉพาะของเรานะครับ ก็หลาย ๆ เรื่องนะครับ เช่นเรื่องนี้นะครับ เรื่องที่ไม่จริงในการเลี้ยงหนอนมีอะไรบ้างนะครับ ก็ในกลุ่มก็จะมีการบอกว่าแบบนั้นแบบนี้ดีนะครับ จริงๆแล้วเอามาทำจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ดีนะครับทำให้หนอนตายบ้างมีปัญหาตามมาบ้างนะครับ ข้อต่อมาก็คือการอนุบาลหนอนนะครับ ต้องอนุบาลยังไงนะครับ ต่อมาก็คือสูตรอาหารหนอนนะครับ บางคนเลี้ยงเพื่อลดต้นทุน แต่ทำไมทำมาแล้วมันไม่ได้ลดนะครับ เราก็มีสูตรที่จะประหยัดได้นะครับ ต่อมาก็คือปัญหาที่ทำให้หนอนตายมีอะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็คือปัญหาเรื่องหนอนไตหนีอันนี้คือ1ใน2นะครับ1ใน3หรือ1ใน2นะครับ อันดับ1ก็คือหนอนไม้ไข่เนี่ยอันดับ1นะครับ อันดับ2ก็เรื่องหนอนไตหนีนะครับ หัวข้อต่อมาก็คือไอเดียเรื่องโรงหนอนนะครับ ต่อมาคือระบบน้ำในโรงบินนะครับทำน้ำยังไงดีพ่นหมอกหรือว่าน้ำหยดหรือว่าอะไรดีนะครับ ต่อมาก็คือไอเดียเรื่องชั้นวางแล้วก็ถาดนะครับ ใช้ถาดแบบไหนวางแบบไหนดีครับ ปัญหาเรื่องหนอนไม่ไข่นะครับอันนี้ก็มีนะครับเป็นเรื่องเด่นๆในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ นอกนั้นก็จะมีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเลี้ยงยังไงถึงจะคุ้มนะครับ คนที่ไม่เคยเลี้ยงเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะ work นะครับแต่บางคนที่เลี้ยงไปแล้วแบบรู้ไม่จริงนะครับก็ล้มเลิกไปก็มีนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับแต่ว่าเราก็จะมีวิธี บริหารจัดการแล้วก็ลดต้นทุนอาหารทำให้มันคุ้มนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อการปศุสัตว์ของเรานะครับในการลดต้นทุนอาหารสัตว์ ต่อมาก็คือเรื่องการขายไข่แล้วก็การแพ็คนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ยากนะครับแต่รู้ไว้ก็ดีนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเวลาขนส่งนะครับ ต่อไปก็คืออุปกรณ์จุกจิกจีปาถะในการที่จะใช้เลี้ยงนะครับแล้วก็หัวสุดท้ายคือนิยามคำศัพท์นะครับก็จะมีคำศัพท์ที่นิยามมาเฉพาะนะครับเช่นคำว่าอาหารอ่อนอาหารหยาบนะครับในเล่มนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็สามารถดูฟรีได้นะครับใน YouTube ใน Facebook กลุ่มนะครับแต่ดูฟรีก็อาจจะมี ad โฆษณาคั่นบ้างนะครับแต่ถ้ารำคาญ ad นะครับไม่อยาก เห็นโฆษณาคั่นอยากดูเนื้อๆเน้นๆก็ซื้อคอร์สเรียนกับเราได้นะแค่50 บาทเองนะครับได้ความรู้ นะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับคนที่เคยเลี้ยงมาก่อน
2ตู้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ส่วนโรงบินอันนี้ก็คือขึ้นข้างบนเลย แล้วก็ถาดวาง ข้างบนนี้ก็จะมีถาดวางอยู่ซีกนี้แล้วนี่ถาดวางซีกนี้ซีกนี้ก็จะมีประตูเหมือนกันนะฮะก็จะมีประตูเหมือนกัน ทีนี้ เป็น2บล็อกก็คือจะ เรียกว่าเพิ่มชั้นวางให้มันวางคุมนะครับ นี่บทสังเกตนะครับผมก็จะปิ้นเอาเหล็กเอาอะไรไว้ข้างนอกนะเพราะว่าเจอปัญหาเรื่องมันมาไข่มันไข่มั่วจริงๆนะครับ ไข่แบบตามซอกตามอะไรพวกนี้ซึ่งมันเก็บไม่ได้นะครับตามกระดูก โรงเรือนครับทีนี้มาโฟกัสตรงซูมนี้นิดนึงระหว่าง2ตู้เนี่ยที่มันหันชนกันนะครับ คือตัวแรกมันมีเฉพาะด้านนี้แหละ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ปิด เป็นสีดำเหมือนกันแต่ว่าจะเจาะรูยิ้มไว้นะครับที่ผมมัน จำนวนเรามันไข่เยอะขยายเยอะมันไม่พอก็เลยผมทำเพิ่มไป2อันนะครับ ทีนี้ทำเพิ่ม2อันเนี้ยด้านนี้เราจะไม่ปิดนะครับ คือด้านนี้เรามีประตูปิดใช่ไหม ด้านข้างก็ปิดฝั่งข้างนู้นก็ปิดแต่ว่าด้านตรงฝั่งนี้จะไม่ได้ปิดนะครับ จะไม่ได้ปิดตรงนี้ก็ไม่ได้ปิดเหมือนกันนะครับแล้วก็เวลาที่แสงเข้ามานะครับเวลาที่มันออกมาจากดักแด้นะมันก็จะหาแสงครับพอเห็นแสงปั๊บมันก็จะขึ้นชั้นวางก็จะมีตั้งแต่ตัวด้านล่างเลยนะครับ ข้างในนี่ก็จะมืดถ้าผมเปิดประตูนั้นเข้าไปข้างในมันมืดนะฮะมืดทีนี้แสงมันก็จะผ่านมาจากตรงกลางตรงนี้ พอมันเห็นแสงปั๊บมันก็จะไปหาแสงแล้วก็จะขึ้นไปที่โรงบินของเราเนี่ยก็จะเกาะเต็มไปหมดเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ เกาะเต็มไปหมดเลย
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาได้ที่เว็บ dd.me